สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำพุร้อน เวียงป่าเป้าอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ พอดีขับรถผ่านมาทางนี้ ก็เลยถ่ายจอดถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเล่นซะหน่อย น้ำท่าทางจะร้อนมาก
พ่อถ้าพ่อจะล้างมือไม่ก่อนน้ำคุณมาก
อันนี้เป็น เป็นร้านอาหารร้านขายของกินของฝาก อันนี้เป็นบ่อต้มไข่ บ่อต้มไข่น้ำร้อนธรรมชาติ น้ำพุร้อนเวียงป่าเป้า
มีมีสองบ่อ
มี มีบ่อน้อยกับบ่อใหญ่
เอาเขาบูลูกเขาว่า
อันนี้บ่อต้มไข่ บ่อเล็ก เดินดูเสื้อที่ระลึก อันนี้อันนี้ก็เป็นบ่อเล็กเอาไว้แช่ ไว้แช่เท้า นี่ของกินของใช้
กินยังไงไม่มีเงิน
ไข่ อันนี้เขาขายไข่ต้ม เอาเอาไว้เอาไว้เป็นลวก
ไข่เท่าไหร่คะ
ไปลวกใน ไปลวกในบ่อน้ำร้อน ตอนนี้ผมเอาผมก็เอาไข่มาต้มแล้วกำลังรอให้มันสุก
เนี่ยเขาปิดตรงนี้ไม่ให้
อันนี้เป็นที่เขา แช่แช่น้ำร้อนเอาขา เอาขาแช่น้ำร้อน เพื่อ เพื่อไอ้ เป็นยาเพื่ออะไรเพื่อผ่อนคลาย
ค่อยห่างคุณอยู่นี่ เนี่ยหันก็เขาแช่อีไปกำเดียวมันก็ชาขึ้นชาขึ้นมันก็บอกขึ้นก็ได้แล้วเนาะ
เอาเท้าเอาเท้าแช่น้ำร้อนน้ำอุ่น เพื่อผ่อนคลาย น้ำอุ่นแบบว่า เอ้ยอุ่น อันนี้น่าจะเป็น เป็นร้านอาหารหรือร้านกาแฟอะไรสักอย่างเนี่ย เออเป็นร้านอาหาร ภายในบ่อน้ำพุร้อน เวียงป่าเป้า อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ วันนี้ช่วงช่วงปีใหม่มีคนมา เที่ยวบ่อน้ำพุร้อนเยอะพอสมควร มาดูบรรยากาศ บรรยากาศ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมออกเดินทางออกเดินทางต่อก่อน เดินทางไปกรุงเทพต่อ ถ่ายทำแบบเร่งรีบ เวลาน้อย